สโลแกนของเราก็คือจะเป็นหวานมันฉันไม่อ้วนค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าอาหารหรือเครื่องดื่มสุขภาพไม่อร่อยเนี่ยแสดงว่าคุณยังไม่รู้จัก ZEROCO ค่ะ ที่เรายังยืนหนึ่งอยู่ได้ก็คืออย่างที่บอกว่าเราพัฒนาสินค้าอยู่เรื่อยๆเลยอะค่ะ คนเริ่มหันมาสนใจสุขภาพมากขึ้นกว่าเดิม เยอะมากจากตอนแรกที่เหมือนเราต้องพูดเยอะ คือตอนนี้เราก็เราก็ยังต้องพูดอยู่ แต่ความเข้าใจของผู้บริโภคเนี่ยเริ่มมีมากขึ้น ตอนนี้มีอยู่ประมาณ สิบห้าสิบหก สาขาค่ะ ZEROCO เกิดจากการที่ตัวหมิงเองอะค่ะครอบครัวก็จะป่วยเราก็เลยเหมือนแบบตัวเองไม่อยากป่วยก็พยายามหาอาหารหาเครื่องดื่มที่มันตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็ตอบโจทย์ครอบครัวก็เลยเป็นที่มาของการที่เราเหมือนได้มาทำแบรนด์สุขภาพตอนแรกอะค่ะเราเริ่มจากแค่กาแฟที่เป็นกาแฟสำเร็จรูปแล้วก็เป็นพวกเครื่องดื่มอย่างเดียวก่อนนะคะแล้วก็เริ่มพัฒนาเป็นตัวอาหารเข้ามาให้ตอบโจทย์กับคนที่แบบมาทานเครื่องดื่มแล้วถามว่าแบบมีอาหารที่เป็นอาหารสุขภาพไหม เป็นโจทย์ที่ยากมากเลยค่ะ การที่เราบอกให้ผู้บริโภครู้ว่าการกินอาหารสุขภาพมันดีนะ การดูแลสุขภาพตั้งแต่ก่อนที่คุณจะไม่ป่วยอ่ะ มันดีกว่าที่คุณป่วยแล้วค่อยมาดูแลตัวเองนะ คือเหมือนเราต้องเป็นแบรนด์ที่นอกจากขายสินค้าแล้วค่ะ เรายังต้องเป็นกระบอกเสียงอะค่ะให้กับคนที่ไม่ได้ดูแลเรื่องสุขภาพ เนื่องจากอาหารมันไม่ใช่ยาพิษ คุณทานยาพิษเนี่ยคุณอาจจะมีเอฟเฟกต์เลย แต่อาหารมันคือการทานแบบสะสมไปเรื่อยๆอะค่ะ คือเราจะเห็นผลตอนที่เราอายุมาก หรือว่าตอนที่ร่างกายเราเนี่ยเหมือนอยู่ในช่วงที่แบบอ่อนแอ หมิงก็เลยต้องให้ข้อมูลพวกนี้เกี่ยวกับลูกค้าด้วย ชื่อเพจนะคะ ไขความลับอายุยืนกับดรหมิงค่ะ ตอนก่อนโควิดเนี่ยก็คือเราบูมมากเลยอะค่ะ มีคนติดต่อเข้ามาแบบขอซื้อ Franchise เยอะมาก สาขาเราเปิดเร็วมากเลยค่ะ ประมาณเกือบ ยี่สิบห้า สาขาค่ะ ช่วงโควิดก็ค่อนข้างมีผลกระทบค่ะ บางสาขาก็อาจจะมีการปิดไป ช่วงแรกก็รู้สึกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันก็นานเนอะเราก็ใช้วิธีการแบบวางกลยุทธ์อย่างอื่นเพื่อให้ร้านอยู่ได้แบรนด์อยู่ได้อะค่ะ เพราะว่าเราก่อตั้งธุรกิจนี้มาหนึ่งคือเรามี passion ในเรื่องของนอกจากเราอยากทำให้คนในครอบครัวเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วเราอยากเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นด้วยอะค่ะ พอ passion เรามันยิ่งใหญ่อะค่ะ ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราไม่เหนื่อยอะค่ะ ไม่ว่าเราจะเจออะไรอะค่ะ แต่ส่วนใหญ่เราจะเข้าไปมองแล้วก็วิเคราะห์ปัญหาจากหน้าร้านจริงๆ นอกจากที่เราเจอโควิดแล้วเนี่ยผู้บริโภคเขาหันมาสนใจอะไรกัน เราก็พยายามเซิร์ฟให้ตอบโจทย์ อย่างโควิดเนี่ยคนก็จะหาทานพวกสมุนไพรเป็นหลัก เราก็จะทำเป็นน้ำสมุนไพรเพื่อเพิ่มยอดขาย เราก็ช่องทาง Delivery เราก็ทำ จุดแข็งของแบรนด์ใช่ไหมคะ ก็คือน่าจะเป็นความต่างอะค่ะ ความต่างจากตลาดทั้งในตัวของคอนเซปต์เราเป็นร้านกาแฟที่เราไม่ใช้นมวัวและไม่ใช้น้ำตาลทรายเราหาตัวธัญพืชตัวถั่วเข้ามาแทน พอแบรนด์เราเริ่มเป็นที่รู้จักอย่างเงี้ยคนเริ่มชอบเรื่องเครื่องดื่มแล้วก็พัฒนาเรื่องอาหารต่อเราก็มีทีมวิจัยเรามีทีม อาร์ ดี อย่างเงี้ยค่ะในการพัฒนาสินค้ ในการเข้ามาดูว่าเทรนด์สุขภาพเนี่ยมันจะไปในแนวทางไหน คืออันนี้น่าจะเป็นจุดแข็งที่ ZEROCO อะค่ะยังครองใจตลาดอยู่ได้จนถึงณตอนนี้ค่ะ ที่เรายังยืนหนึ่งอยู่ได้ก็คือเราพัฒนาสินค้าอยู่เรื่อยๆเลยอะค่ะแล้วก็เราจะมองทุกปาร์ตี้ในส่วนของการ develop สินค้าก็คือหนึ่งปาร์ตี้ที่บริษัทต้องทำแต่อีกปาร์ตี้หนึ่งคือแฟรนไชส์เราที่เป็นคนที่ดูแลลูกค้าโดยตรง อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดของ ZEROCO อะค่ะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ สิบห้าสิบหก สาขาค่ะ ดูจากยอดขายหลังจากโควิดนะคะ ก็คือถือว่าเราโตขึ้น คนเริ่มหันมาสนใจสุขภาพมากขึ้นกว่าเดิม ตอนแรกที่เหมือนเราต้องแบบต้องพูดเยอะ คือตอนนี้เราก็เราก็ยังต้องพูดอยู่ แต่ความเข้าใจของผู้บริโภคเนี่ยเริ่มมีมากขึ้น แต่ก็ไม่ยากเท่าตอนแรกดูเลยว่าแบรนด์ที่เป็นแบรนด์สุขภาพที่อยู่ในตลาดตอนนี้ก็ยังไม่มีแบบชัดๆ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าใครอยากจะลงทุนธุรกิจให้มองถึงหนึ่งคือความต่างที่ในตลาดเนี่ยมีไหมสองคือความเชี่ยวชาญในการทำ product ของแต่ละตัวของหมิงเองเนี่ยเรามีทีม อาร์ ดี เรามีทีมนักวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่พัฒนาสินค้าตลอด แบรนด์เราเองเนี่ยเราก็ได้อบรมผ่านกรมพัฒนาธุรกิจ เรามีทีมที่เป็นทีมระดับประเทศในการเป็น consult ให้เราในการทำแฟรนไชส์ แฟรนไชส์เนี่ยคือหมิงเซตระบบให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะแบบดูแลร้านได้ง่ายที่สุด แล้วก็มีการดูแลเรื่องของ marketing ให้ แต่สิ่งที่ต้องมีคือต้องมีใจ ต้องเปิดใจ ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้อะค่ะ เพราะว่าเราจะมีการสอนแล้วก็มีการ train กันตลอด ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าอาหารหรือเครื่องดื่มสุขภาพไม่อร่อยเนี่ยแสดงว่าคุณยังไม่รู้จัก ZEROCO ค่ะ